สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมต้องนะครับในเพจ Watchesup นะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องน่าตื่นเต้นมารีวิวกันอีกแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ใน Watchesup Review กันเนาะนะครับก็ยังไงเราก็อยากให้ลูกค้ารู้นาฬิกาละเอียดๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะส่งนาฬิกาไปให้ลูกค้ารีวิวทุกๆวันนะครับใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับเข้าไปติดตามกด subscribe เลยนะครับเราจะมีนาฬิกาเจ๋งๆแบบนี้ส่งให้ดูทุกวันนะฮะก็ใครอยากรู้ว่า Watchesup เป็นยังไงนะเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนาฬิกาทุกเรือนนะซึ่งเราประกันศูนย์ไทยทั้งหมดนะครับและราคามิตรภาพมากๆราคาดีสุดๆนะฮะวันนี้นะครับผมจะให้ดูตัวหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากผมมีความรู้สึกว่ามีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะจั่วหัวเลยนะข้อที่หนึ่งคือตัวนี้นะครับผลิตทั่วโลกแค่แปดร้อยยี่สิบเจ็ดเรือนเท่านั้นข้อที่สองนะตัวนี้นะครับเป็น Luminox ไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับและเป็นนาฬิกาไม่กี่ตัวในราคาประมาณนี้เท่านั้นในโลกใบนี้เลยนะที่ดำน้ำได้ถึงสามร้อยเมตรนะต้องบอกว่าโหดจัดมากๆแล้วตัวนี้เป็น Limited Edition นะแปดร้อยยี่สิบเจ็ดตัว วันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะมันคือ Limited อะไรนะซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็น Limited Edition นะครับสามแปดศูนย์หนึ่ง อี วาย นะครับก็จะเป็น Master Carbon Seal นะเดี๋ยวให้ดูกันในกล้องเล็กใกล้ๆตรงนี้นะฮะก็นี่ครับนี่ กล่องตัวนี้มาด้านนอกก็ดูแบบเดือดดาลมากๆนะอลังการสุดๆนะก็จะมี quote ด้านหน้าเขียนชัดเจนเลยของขวด Navy Seal ของอเมริกานะครับตัวนี้ก็เขียนว่า the only easy day was yesterday นะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกเลยเป็น limited edition ผลิตแปดร้อยยี่สิบเจ็ดตัวนะครับราคาป้ายตัวนี้น่าสนใจมาก ดำน้ำสามร้อยเมตรนะแล้วก็ทุกอย่างสเปคเดี๋ยวฟังนะค่อนข้างโหดมากผลิตน้อยมากแต่ราคาเปิดในห้างนะครับเขาเปิดแค่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทผมรู้สึกว่าเออน่าประทับใจกับราคาที่เขาเปิดมานะซึ่งตัวนี้นะครับก็จะบอกว่าอ่า ยู เอส Navy Seal เนี่ยตัวนี้คือเขาผลิตออกมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคำขวัญที่แบบทำเป็นเพื่อเป็นการรำลึกถึงการพัฒนานาฬิกามากกว่า ยี่สิบห้า ปีของ Luminox ที่ทำให้กับอเมริกานะครับในในทหารอเมริกันจริงๆเลยนะครับใน Navy Seal เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้มาดูกันสเปคข้างในดูกล่องข้างนอกนะครับเขียน Limited Edition อะไรเงี้ยเนาะเปิดขึ้นมานะครับกล่องก็จะมีเขียนอะไรต่างๆนะแล้วก็กล่องนี้ก็จะเป็นกล่องพลาสติกแข็งแบบนี้นะครับแล้วเปิดขึ้นมาต่อเนี่ยนะฮะตัวนี้มันคือนี่นะฮะมันคือรหัสรุ่นเนี่ยครับ XS สามแปดศูนย์หนึ่ง อี วาย ครับ ตัวนี้นี่เอง นะต้องบอกว่าเป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆกันเลยทีเดียวเชียวนะแล้วก็ตัวนี้นะครับเดี๋ยวขอเปิดซีลฟึบออกมาตรงนี้ก่อนนะฮะตัวนี้นะครับจะมากับตัวที่เป็นอ่า แบบนี้นะครับข้างหน้าเนี่ยจะเป็นหน้าเหมือนมีลายไม้ก็จะมีคนบอกว่ามีหลายรุ่นที่เขาทำออกมาแบบนี้ก่อนอันนี้แล้วแต่ว่าตัวนี้ก็เหมือนเป็นหน้าที่หลายๆคนชอบมากๆก็เลยทำออกมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเนี่ยแล้วก็จะมี quote คำขวัญอยู่ด้านล่างแบบนี้เนี่ยแล้วตัวนี้ก็มาพร้อมกับเต็มลำเลยนะครับตัวเรือนขนาด สี่สิบหก มิลนะครับแล้วก็ ตัวเรือนเนี่ยนะครับจะมาพร้อมกับวัสดุเทพของ Luminox ครับให้ดูใกล้ๆชัดครับจะเป็นวัสดุที่ดีที่สุดของ Luminox ชั่วโมงนี้แล้วก็ถือกับจดสิทธิบัตรไว้เลยคือ Carbonox Plus นะฮะจะเป็นวัสดุที่แข็งแรงทนทานกว่าเดิมเป็น สิบ สิบ เท่า ดีกว่าเดิมเป็นสิบเท่า และน้ำหนักเบากว่าเดิมเป็นสิบเท่า เพิ่มปริมาณคาร์บอนเข้าไปอย่างโหดหินนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะโหดมากเรื่องของวัสดุภายนอกอย่างเดียว ไม่พอนะครับวัสดุภายนอกตรงนี้ว่าเจ๋งแล้วกระจกนะครับเขามาพร้อมกับกระจก sapphire ที่ดีที่สุดของ Luminox แล้วก็เคลือบสารกันสะท้อนด้วย นะครับและเจ๋งไปมากกว่านั้นคือ sapphire เคลือบสารกันสะท้อนครับฝาหลังนะจะเป็นฝาฝาหลังที่เป็น double layer แล้วขันเกลียวแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นฝาหลังสีดำซึ่งดำน้ำได้ถึง สามร้อย เมตร แบบที่ผมบอกนะครับหรือ หนึ่งพัน ฟุตนี่เองนะครับก็ โหดมากๆนะครับแล้วเนี่ยตัวนี้มาเจ๋งไปมากกว่านั้น คือมาพร้อมกับเครื่อง Swiss Ronda ที่ดีกว่าปกติ เพราะว่าจะเป็น Swiss Ronda ตัว เจ็ดหนึ่งห้า เอช เอช หก นะครับก็จะเดินดีเดินเสถียรมีบอกวันที่เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ข้างหน้าจะเป็นแบบนี้นะ สวยๆเลยนะ ตัวนี้โคตรสวยเลยนะ bezel หมุนได้นะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับแท่งแก๊สทริเตียมเนาะนะครับประมาณนี้เดี๋ยวที่ดูด้านหลังกันชัดอีกทีหนึ่งด้านหลังก็จะเขียน Limited Edition ชัดเจนตรงนี้เนี่ยทั้งหมด แปดร้อยยี่สิบเจ็ด ตัว ตัวนี้ตัวที่ สี่สิบ นะถ้าใครอยากได้ติดต่อ Watchesup ได้นะแล้วก็จะบอกสเปคต่างๆ รอบๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้แน่นอนนะครับอย่างเป็น Luminox เนี่ยเป็น Swiss Made หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับจะเป็น Swiss Made ทั้งเรือนเลยนะครับถือว่าเป็นนาฬิกา Swiss Made ที่ราคาน่ารักมาก ตัวนี้นะครับช็อปเนี่ยออกมาที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ผมบอกเลยว่าถูกมาก เพราะว่า ทั้งดำน้ำ สองร้อย เมตร ทั้งเป็น limited แปดร้อยยี่สิบเจ็ด เรือนทั่วโลก ทั้งกระจกเป็น sapphire เคลือบสารกันสะท้อน ทั้งวัสดุ Carbonox Plus และสายเขาก็เป็นสายยางเวอร์ชันใหม่ ซึ่งเพิ่มปริมาณเรซินเข้าไปแล้วเหนียวแข็งมากๆ คือสเปคตัวนี้แบบครบแบบขั้นสุดแล้วนะครับ คือสุดจัดเลยนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าถ้าใครที่เป็นคนรัก Luminox เป็นแฟน Luminox จำเป็นจริงๆที่ต้องจะต้องต้องคว้ามันไว้เลยนะ แล้วก็ผลิตน้อยด้วย เดี๋ยวให้ดูเรื่องของทริเตียมบ้างว่าตัวนี้ให้ทริเตียมสีประมาณไหนมานะนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟสักครู่ครับผมนะ ตัวนี้ให้ดูทริเตียมไปเลยว่าสีมาประมาณไหนนะอ่านะครับประมาณนี้นะทริเตียมก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเกิดปิดไฟเนี่ยไฟข้างนอกมันเห็นมือผมเหมือนมันจะไม่ค่อยเห็นนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามืดสนิทปุ๊บเนี่ยเห็นไหมทริเตียมตัวนี้นะครับก็มาสองพร้อมกันสามสีสองสีสองสี สีเขียวสีส้ม นะครับก็สวยๆแบบนี้นี่คือแท่งแก๊สทริเตียมของทาง Luminox นะก็โอ้โหสวยงามมากๆจริงๆนะตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้นะเปิดไฟแป๊บหนึ่งนะสำหรับใครที่อยากได้นะตัวนี้ก็ราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับถือว่าถูกแล้วแต่ว่า Watchesup ก็มีราคาพิเศษมากกว่านั้นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ขึ้นข้อให้ดูนิดนึงเนี่ยขึ้นข้อตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับบอกว่า สี่สิบหก ใหญ่ไหมก็พอดีพอดีนะครับสำหรับผมนะรู้สึกว่ามันกำลัง smooth smooth เนี่ยสวยๆรู้สึกลุยๆทนทนน้ำหนักกำลังดีทุกอย่างดีมากๆเลยนะครับข้อมือผมเจ็ดนิ้วก็พอดีกับทุกคนแน่นอนนะฮะ ประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากได้ก็มีราคาพิเศษใน Watchesup แล้ววันนี้หวังว่าจะได้ประโยชน์กับการรีวิวกันเผื่อใครเล็งๆกันอยู่ก็ตัดสินใจซื้อได้เลยนะเพราะผมรู้สึกว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าคว้าไว้จริงๆประมาณนี้แล้วกันโอเคงั้นยังไงวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกด subscribe ไว้นะเพราะว่าเรามีรีวิวให้ดูทุกๆวันวันละหนึ่งตัวครับไปก่อนละสวัสดีครับ